ก็คันแล้วได้กินหรือว่าเบ
เป๊กมีเรื่องเสืออยู่
แซ่บ
อัน เพออัน
มาลากาลสินธุ์ว่
เออเขามันว่ามันไปเอากาฬสินธุ์พอดี
บ้าหัวซื้อมันนะชื่อไว้กันที่มาแป๊บนึง
มีชื่อเนาะ
ตาย
เหลือเขาจะอ้อม
โอ้ย
ไปไหมตัวครับ หัวหน้าดู
สามสิบบาทคุณ ผงชูรสมาคิด
เออ วัดนาแดนพระเจ้าสิเลิศ
คนกำลังจะกินโคหนูอ่ะนี่บอก เสื้อหลายแซ่บหลายเสื้อน้อยแซ่บน้อย
มีชื่อดิ
อันนี้ มีเสื้อเชาะที่ ที่เจน
เออ ดอกมันจะจะเดือดเลยเนี่ย
ดองไว้ใส่สามมื้อมากินโลด นี่
โอ้กลิ่นเนาะ เชิญเลยอันถึงวันนี้ วันนี้โค้งอะไรเนี่ย <laughs> ก้าวหนคิ้วได้พอ <laughs> สั้นหากินหนู คนก็ได้
มันพดอยู่นี่นะแกสหู
เนี่ยไปต้องมันแม่โอ้ย
เอ๊เกตนะ บันโนบันโน
นี่นะปลาเดะ อืมกลิ่นผักอันนี้นะ หอมซุยหนึ่ง ฟาดเอาฮอตคีนะมันพู ใส่มีแสบรู้กัน พอตัดปันพอมาตูมนี่
ชิโลหูมัน
ว่าไอ้ตัวนั้นมาเนี่ย
แมวตอนนั้นแมวเออ
โอ้
โอ้ย
มาคักหูมัน
อืม
โอ้ยเฮามักตอนหนังมันนะ ตอนหนังพี่
โก้
จำนะมัน
ผมจะมักกินปอดมันก็มักกะหลังในมัน
ไม่หมดเลย โอ้เสียงสูดมาแล้วการ เออผมฟังเสียงสูดมาแล้วการแล้วเนาะโอ้โห
เพราะทางหูดังนี่รอโคราชดิ